สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการดูประวัติการโทรนะครับผมของ ไลน์ นะครับอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับแล้วก็การลบประวัติการโทรหรือเช็คประวัติการโทรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะเช็คนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หน้าหลักครับ มาที่หน้าหลักแล้วใช่ไหมครับคราวนี้นะครับก็ ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมาจะเจอตรงนี้ครับจะเป็นคำว่าบริการนะครับแล้วเขาจะมีคำว่าดูเพิ่มนะครับให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมมาที่หมวดหมู่ ติดต่อสื่อสารนะครับให้เรามาที่ ไลน์ out นะครับผมเห็นไหมครับเขาจะบอกว่าโทรจาก ไลน์ ไปยังเบอร์มือถือและเบอร์บ้านนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเห็นไหมครับตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเคย โทรหาเพื่อนหรือหาใครในนี้นะครับใน ไลน์ นะครับเขาก็จะมีประวัติการโทรให้หมดเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ลบได้นะครับก็คือลบประวัติการโทรตรงนี้ครับ เราก็กดนะครับเขาจะบอกว่าลบประวัติการโทรทั้งหมดไหมนะครับก็กดลบได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมวิธีการเช็คนะครับผมสำหรับ นะครับคุณผู้ชมที่ต้องการจะรู้ว่าเราเคยโทรกับใครมั่งหรือจะเช็คใน ไลน์ นะครับผมว่าเราต้องการจะ โทรกับใครนะครับประมาณนี้เองครับแล้วก็ลบได้เลยนะครับแค่นี้เองครับเราก็สามารถลบประวัติการโทรหรือเช็คประวัติการโทรได้แล้วนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีแบบนี้นะครับส่วนคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์และ IT มาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ